สวัสดีครับ ผมดีเจเด็กบ้านดอยนะฮะ วันนี้ก็มีข่าวฝากมาประชาสัมพันธ์ ถึงงาน มีตติ้งห้อง GAY โฟร์ GUY นะฮะ โดยจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้นะฮะ โดยจัดขึ้นที่แอปอารีนารัชดาซอยสี่นะฮะ ราคาบัตรเพียง สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะฮะ user ท่านไหนที่อยากจะมาเจอกับบรรดาเหล่าดีเจห้อง GAY โฟร์ GUY สามารถมาร่วมสนุกกันได้นะฮะ บัตรขายที่หน้างานเท่านั้นนะฮะ ไม่มีการโอนจ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ยังไงก็ฝากประชาสัมพันธ์เนาะ ฝาก user ทุกคนมากันเยอะๆนะ มาเจอกันเยอะๆ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้แล้วนะ อืม แต่แล้วก็ภายในงานยังมีกิจกรรมแต่งชุดแฟนซีด้วย โดยจะมีรางวัลที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ชมเชย แล้วก็รางวัลพิเศษอีกสองรางวัลนะฮะ ยังไงก็ฝากประชาสัมพันธ์ทุกๆ user นะฮะ ที่อยากจะมาร่วมสนุกกับบรรดาเหล่าดีเจของห้อง GAY โฟร์ GUY นะฮะ เป็นงาน มีตติ้งหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะฮะ โอเคฮะ มากันเยอะๆนะ อยากให้ทุกคนมาจริงๆ บ๊ายบาย แค่นี้แหละ